โอเคได้แล้วนะครับ double kill กันเลยทีเดียว
My beauty
โหบวกกัน หนักมากเลย
will bring us.
Living in the fast lanes, getting kinda lonely.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Garena RoV นั่นเอง เย้ วันนี้อยู่กับผม Boss Gamer นะครับ วันนี้เมื่อวานนี้นะครับ Garena RoV มีการอัปเดตใหม่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนรูปหน้าต่างใหม่นะครับ หลายช่องคงแคสไปแล้วแหละเนาะ วันนี้มีโหมดใหม่นะครับ โหมด ดูเอาแฮ่ดูโอนะครับ โอ้แค่นี้มึงก็เล่นวะเขาไม่ตลกให้มึงหรอก <laughs> โอเคครับ เข้าเกมเลยนะ โหมดนี้ผมลองเล่นแล้ว สนุกดี ไม่เครียดนะครับ หรือเครียดวะ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับสาวมีน้ำมีนวลนะ เราเล่นเป็นเตี่ยวเซี่ยนนะครับ
Why don't we talk somewhere
เตี่ยวเซี่ยนมีการปรับใหม่นะ
comfy?
ผมว่าดีขึ้นเยอะเลย สำหรับผมนะ ผมชอบเล่นไง skill 2โคตรดีอ่ะ ถือว่าโอเคเลย โอเค เข้าเกมมาแล้วนะครับ โอ้โห เซลฟิส เซลฟิส โอมาน โอมาน อะไรจะขนาดนั้นวะ อันนี้ตัวฮิตของ map นี้เหรอ โอเค ผมไม่รู้นะ โอเคนะ เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ผมอัพเป็น skill 1นะ จะได้แบบฟาร์มง่ายๆหน่อย ตานี้เราต้องฟาร์ม ตั้งแบบต้องฟาร์มด่วนๆต้องรีบเก็บเวลเว้ย เดี๋ยวเขามาบวก ผมออกเป็น Phoenix นะ จะได้เลือดได้ mana ด้วย แล้วก็มี skill ย้อนนะ cooldown ไม่นาน เราก็ใช้ไปเลย
Must we fight constantly? Can't we have some tea?
โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มยาวๆนะ skill 2มัน recharge มันเก็บชาร์จได้นะ 2 ชาร์จนะ ถือว่านี่แหละจุด peak อะตอนเรา ulti ใช่ไหม ไม่โดนอันนึง อันนึงมันต้องโดนอะจัดไปเลยครับ
My beauty will bring us victory.
โอ้โห นั่นมันอะไรกัน โอ้โห แช่ได้2ว่ะ โอเค ตายไปซะโอมาน นี่มันแก๊งโหดเว้ย นี่นะครับ ตรงกลางเว้ย เราต้องรีบไปเก็บเงิน นี่คือจุดพีคของเกมเว้ย ถ้าเก็บเงินได้เยอะก็มีโอกาสชนะเว้ย โอเค เราจะออกเป็น คาถาอมยิ้มนะครับ
No one can stand my charms.
จะได้เลือดเด้งๆหน่อยนะ โอเคเก็บ2ว่ะ ฟาร์มยาวครับ
Don't you dare.
ถอยสิครับรออะไร double kill เลยจังหวะนี้ triple kill ไปเลย โอเคไปเอาเลือดนะ
Your friends are all under my
ตรงมุมตรงบ้านของเราจะมีเลือดนะครับ ทุกฝั่งเอาได้หมดเลยนะไม่ใช่ว่าของทีมในคอยของทีมมันนะ
Why aren't you giving up?
โอเค เดี๋ยวขอเก็บเลือดก่อนนะ เอามาละ ไปบวกต่อ ถ้าเราได้คาถาอมยิ้มก็น่าจะโอเคขึ้นในระดับหนึ่งเลย
My beauty will bring us victory, Dazzle.
โอ้โหเพื่อนนะ โอเคเราได้นะ โอ้ย โอ้โห แช่ได้วะ นี่แหละครับ มันค่อนข้างโอเคเลยนะ เราได้อีกแล้ว โอ้ยไม่ใช่วะ เพื่อนได้เนาะ โอเคไปตรงกลางนะ ตอนนี้เรายังไม่มีอันติชายไปแล้วเมื่อกี้ ผมขอนะครับ ตัวนี้ ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห เพื่อน สมบัติ ทำให้เราตาย เฮ้ย คิดเหมือนผมไหม มันเหมือนในนั้นเว้ย มันเหมือนตัวโปเกมอนใน ไอตัวดอกบัวใช่ไหม มันเหมือนมากเลยเว้ย
No one can withstand my charms.
<laughs> ไอ ตัวกบอะ เหมือนอะ เดี๋ยว ต้องเจอผมครับจังหวะนี้ ต้องเจอผมครับ ต้องเจอผมครับ ได้แล้ว2ตัวนะ น่าจะได้อีก2นะ ได้คาถาอมยิ้มละ จัดเลยจังหวะนี้
No one can withstand my charms.
เพื่อนต้องได้แล้วจังหวะนี้ โอเค เราไปช่วยเพื่อนกันเนาะ อย่าเพิ่งเดินหนีนะครับ โอเค จะได้รัวๆเลยตอนนี้ โอเคนะ โอเค เล่นผิดคนแล้วครับ เล่นผิดคนแล้ว <laughs> เราต้องได้หมด จังหวะนี้ต้องได้หมด โอ้โห เพื่อนจะล้าทำไม
Your friends are all under my spell, so why aren't you giving up?
เพื่อนจะล้าทำไมล่ะ เราจะได้อีกนะ
Will bring us victory.
เฮ้ยตาย จังหวะนี้ เราจะไม่ตาย เราจะคงกระพัน เดี๋ยวขอไปเอาเลือดที่บ้านก่อนนะ รู้สึก เริ่มไม่ไหวนิดนึง โอเค เราได้23นะ แต้มนำไปเยอะเลย รออีก3นาทีเกมน่าจะจบนะครับ อ้าว ล้าเหรอ ล้าเหรอ มาหลอด มาหลอดผมต้องได้ ผมมันระดับไหนแล้วโอ้โหช่วยด้วยเพื่อน
Dare touch me?
ฆ่ามัน ฆ่ามัน สีไพรจะไปไหน อย่าผม อย่าผม อย่าผมโกรธนะ
Your friends are all under my spell,
โอ้ยโอเมก้า
so
ช่วยผมด้วย
why aren't you giving up?
โอเค ได้แล้วนะครับ double kill กันเลยทีเดียว
My beauty
โห บวกกัน หนักมากเลย
will bring us
ผมขอหมดนะ ผมขอหมดนะ เพต้าคิวไหม ได้ไหมวะ ลืมดู โอ้ทีมนั้นได้อะ
Nope.
โอ้ย โอ้ย
Nope.
อ้าว อ้าว
Nope.
เฮ้ย ตาย รู้สึกกะจังหวะแม่นหลายช็อตละ
<laughs> No one can withstand my charms.
โอเค โห ตอนนี้เราบุเรานะ เราต้องไปอยู่บ้านเถอะตอนเนี้ย เขาเห็นเรานะ ตอนนี้เราได้เปรียบสุดละ รอเพื่อนเกิดก่อนนะครับ มันต้องมาเอาเราแน่เลย มันเห็นเรานะครับ ในแผนที่ในแมปนะ อยู่ไหนกัน มาเด
No one can withstand my charms.
พี่อยู่นี่ นี่ ผมต้องได้ครับ ผมต้องได้จังหวะนี้ ไม่พี่ข้านะ โอเค ผมต้องได้ครับ จังหวะนี้ อยู่ไหน ออกมาเด้60 วิแล้วนะ เพื่อน มาเน่ลงเร็ว มันมาเอาแล้ว โอ้โห โอ้โห ตาย ตาย ไปเถอะ เดี๋ยวเราจะชนะแล้วเหลือ30 วิแล้วนะ
No one can withstand my charms.
เออ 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 เออ
Your friends
โอ้โห ตายอ่ะ 13 วิแล้วน่าจะอันติได้นะ มาสู้ในบ้าน เดี๋ยวพี่เจิมให้เอง โอเค มันน่าจะอยู่แถวนี้ละ เราชนะแล้วนะ จุดจบของแก คือตายในน้ำ แข็ง อ้าว
No one can withstand my charms.
ชนะแล้วนะครับ Time's up โอเค ผมได้ที่ 1 นะ ได้ MVP แต้มบวก 32 โอเค ได้ Legendary นะ ว้าว โหดไหมล่ะ เตี่ยวเซี่ยนเรา ค่า 17 นะ Q 17 นะ แล้วก็นี่ Q 11 นะเพื่อนเรา โอเค โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ไปละครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Living in the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.